Samsung นะครับก็ guidance ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกำไรหด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับในไตรมาส สี่ แล้วก็เตือนว่าไตรมาส หนึ่ง เนี่ยยอดขายอาจจะชะลอนะครับโดยเฉพาะใน segment กลุ่ม เอ ไอ
อืม
ทีนี้เนี่ยถามว่าเอ กลุ่ม เอ ไอ คือ Industry มันดีไม่ใช่หรอ ทำไมอยู่ดี Samsung บอกว่าไม่ดีนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับ NVIDIA เท่าไหร่
อืม
เพราะว่าคนที่ผลิตชิปให้ NVIDIA หลักๆ Supplier ให้ NVIDIA เนี่ยจะเป็น เอส เค Hynix นะครับ Samsung ไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้หมายความว่าพอ Samsung บอกไม่ดีแล้วเอ้ยแปลว่า NVIDIA จะไม่ดีหรือเปล่า อันนี้คือแยกออกจากกันนะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคนึงแล้วกัน คือเวลาเราดูเนี่ย ดู Industry เนี่ยปกติเอาไป imply กับหุ้นตัวอื่นได้นะครับ
อืม
เพื่อที่จะเช็คด้วยว่าบริษัทมั่วหรือเปล่า <laughs> Management ให้ guidance มั่วหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับที่ถ้า Industry ไม่ดีแล้วอยู่ดีอีกตัวหนึ่งดี
อืม
เวลาเจอแบบนี้ผม เวลาเป็นนักวิเคราะห์เนี่ยคือตั้งธงแดงเลยว่าเอ้ยจริงหรือเปล่า <laughs> ที่ที่ management ให้ guidance นะครับ แต่อันนี้ด้วยความที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ก็ก็ก็เลยไม่ได้หมายความว่า Samsung ไม่ดีแล้ว NVIDIA ไม่ดีนะครับ คือที่จะสื่อก็คืออยากจะให้มีความสังเกตแล้วกันนะฮะสังเกตดู
อืม
Industry แล้วก็ตัวอื่นด้วยในในในตลาดนะครับ แต่รวมๆ Samsung ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็จะกดดันตัวของเอ่อหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ทีนี้มาดูกราฟบ้างนะครับผมหุ้นสหรัฐ ถ้าจะโดนเทเนี่ยผมว่าเทหนักเหมือนกันนะครับ กราฟแรกเนี่ยด้านซ้ายคือคนที่เล่น leverage ตลาดตัว NASDAQ นะครับพวกหุ้นเทคทั้งหลายเนี่ย
อืม
ขา long ก็คือสีเขียวเนี่ย net position เนี่ยมันบวก คนที่เล่น leverage เนี่ย net position เยอะกว่าคนที่เล่น short ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
แปลว่าตลาดตอนนี้มันเล่นบนเงินที่ ที่ไม่ใช่เงินตัวเองค่อนข้างเยอะ ถ้าร่วงแรงๆเมื่อไหร่เนี่ย กลุ่มคนพวกนี้โดน liquidate ได้ค่อนข้างเร็ว แล้วตลาดหุ้นสมัยหลังๆเนี่ย financial market เนี่ย ไอ้ที่มันผันผวนมากๆ เกิด excess volatility เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เกิดมาจากไอ้พวกโดน liquidate เนี่ยแหละ
ใช่
นะฮะ หนึ่งในตัวอย่างที่ที่สะท้อนชัดเจนคือพวกตลาด Bitcoin นะที่พี่วัดพูดอยู่ทุกวันว่าทำไมมันมันมี
อืม
liquidity sweep มันมันถึงผันผวนมากเนี่ย ก็คือมันเป็นตลาดที่ leverage สูงนั่นเองนะครับ หุ้นตอนนี้ก็ leverage สูงไม่แพ้กันแล้วนะ
อืม
ก็ตอนนี้คือ sentiment มันดีมามากๆ คนที่เล่นลองกำไรมาโดยตลอดนะฮะก็อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องระวังนะ ถ้าร่วงเนี่ยอาจจะร่วงได้แรงนะครับ ถัดมาตัวของ fundamental เองของหุ้นสหรัฐเนี่ย earning yield gap ติดลบแล้วนะครับ ติดลบ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าซื้อซื้อพันธบัตรเนี่ยที่ไม่มีความเสี่ยงเลยเนี่ยได้ผลตอบแทน
ดีกว่า
ดีกว่า <laughs> นะฮะคือ risk free นี่ได้ผลตอบแทนดีกว่าแล้วนะครับ
อืม
มันก็สะท้อนว่าหุ้นแพงมากครับ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ถ้าร่วงเนี่ยมันมีเงินให้ไปพักไหมนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยภาพทางด้านซ้ายคือพวกสกุลเงินสำคัญสำคัญเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนก็เล่นธีมคุณทรัมป์ขึ้นภาษีหมดแล้วแล้วไปหลบในดอลลาร์นะครับ
อืม
ถามว่าถ้าไปหลบดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยมันแพงหรือยังมันก็แพงมากแล้ว คือถ้าเข้าดอลลาร์ตอนนี้ก็แอบแอบอาจจะเสี่ยงดอยนะครับ เพราะว่า ร้อยสิบ แถวๆนี้ก็ผมว่าน่าจะแข็งเกิน fundamental ไปพอตัว มันรับเรื่อง sentiment มากไปนิดหนึ่งนะครับ
อืม
คนก็ไม่รู้จะเอาเงินไปหลบไหนนะครับ แล้วถ้าหุ้นสหรัฐป่วยขึ้นมานะครับผมถ้า when ยู เอส sneezes เนี่ย the world catches cold นะคือภาพรวมของตลาดหุ้นนะครับ อย่าง เอ็ม เอส ซี ไอ All Country เนี่ย All World Index นะครับ คือจะเป็นดัชนีที่กระจายความเสี่ยงมากที่สุด คือ most diversified
อืม
equity index เลย แต่ทุกวันนี้มันไม่ได้ most diversified แล้ว เพราะว่าดัชนีตัวนี้เนี่ยมันกลายเป็น ยู เอส
มันหนีไม่ออกอะ
เกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มันหนีไม่ออกด้วยด้วยไซส์ของตลาดที่มันขึ้นมาตลอดมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยภาพของพอเวลาจัดมาเป็น portfolio ยังไงมันก็คือยังต้องมันก็คือใหญ่
ครับ
แล้วก็มีความเสี่ยงสูงนั่นเองนะครับ
คือถ้าร่วงหนักเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าหุ้นทั่วโลกก็ก็ร่วงด้วยนะครับก็ต้องยอมรับตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ว่าคนที่ลงมาเยอะแล้วอาจจะลงได้น้อยกว่า
อืม
นะ อย่าง อย่างไทยที่ลงมาเยอะแล้วอาจจะลงได้น้อยกว่า อันนี้ก็เป็น อาจจะเป็นข้อดี ที่
อืม
ที่เราลงมาก่อนเยอะแล้วนะครับ
ใช่
แต่ว่าคือตอนนี้ผมว่าจับตาเลยนะครับ ตลาดความผันผวนเริ่ม เริ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
เอ่อ อีกทางเลือกหนึ่งเนี่ย ด้วยความที่ไอ้ดัชนีที่มันเหมือนจะเป็น most diversified fully diversified portfolio สำหรับตัว equity asset class อะนะฮะ
อืม
เอ่อ มันดูเหมือนมันจะไม่ diversify แล้ว มีทางเลือกอะไรบ้าง วันนี้ผมอยากจะให้ทำความรู้จักอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นปกติตัวชื่ออันเมื่อกี้มันคือ ACWI ACWI ก็คือเป็น all country นะ all all country ใน ใน world ของเราเนี่ยฮะ
อืม
อันนี้เติม X เข้ามาคือ exclude ไอ้หุ้นอเมริกาออกซะเลยเพราะว่าถ้าเราถือ
อืม
ACWI เนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนซื้อหุ้นอเมริกาเอาจริงๆ
อืมเพราะมันเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วก็แถมจีน แค่นิดเดียวจีนแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ญี่ปุ่นก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม
อาจจะตอนเนี้ยปีเนี้ยผมว่าอาจจะเป็นปีที่คนที่ซื้อ ACWI ACWI เนี่ย ซึ่งผมว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะที่ลงทุนยาวๆมา สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปีเนี่ยผลตอบแทนมันดีมากจริงๆนะฮะ
อืม
แต่ปีนี้อาจจะเป็นปีพิเศษนิดนึง ถ้าใครมี ACWI ในพอร์ตเนี่ย อาจจะต้องผสม ACWI X เข้าไปด้วยนะฮะ เพื่อที่จะให้มันยังเป็น fully diversified port อยู่ เพราะว่าตอนนี้ผมว่ามันไม่ใช่ fully diversified แล้ว
อืมใช่
มัน มันหนักทาง ยู เอส เกินไปนะครับ รวมถึงถ้า ยู เอส ร่วงแรงๆเนี่ย ผมว่าถ้าใครมีผสม ACWI X เข้าไปเนี่ย น่าจะได้ Alpha นะ
อืม
เพราะว่าในนี้ก็จะกระจายได้ดีกว่า แล้วก็พอไม่มีสหรัฐเนี่ย ตลาดอื่นๆเนี่ย มันได้สัดส่วนที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่น อ่ะ ญี่ปุ่นก็จะเป็นอันดับหนึ่ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยู เค สิบเปอร์เซ็นต์จีนก็ได้มา
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
จีนปีนี้จริงๆ ส่วนตัวผมแอบชอบนะครับ ว่าพอมันถูกไปอาจจะมีการ switching ระหว่าง ยู เอส มาจีนได้นะครับ
อืม
ก็ฝากอีกตัวหนึ่งทำความรู้จักไปด้วยนะครับ แล้วก็ภาพนี้เนี่ยมันสะท้อนความประหม่านะครับ คือมีข่าวเข้ามานิดหน่อยเนี่ยตกใจค่อนข้างแรงนะครับ เอ่อ คือตัวของ VIX Index นะครับ ชื่อย่อมันก็คือเป็นเหมือนตัววัดความ ความโลภแล้วก็ความกลัวนะครับเป็น
เหมือนใช้ มันเขาเรียกดัชนีตกใจเลย <chuckles>
ใช่ครับ Greed and Fear Index นะครับ
อืม
ซึ่งมีข่าวนิดหน่อยเนี่ย อย่างตอนนั้นเรื่องข่าวเยน unwind เนี่ย มันร่วงแป๊บเดียวแล้วก็เด้งกลับมา แต่ผมว่ามันเป็น
ใช่
sentiment ที่ไม่ดีตรงที่ว่าทุกคนก็รู้อยู่ในใจแหละว่ามันแพง
อืม
พอตกใจปุ๊บก็แห่ขายกันเลยนะครับ แต่ที่สุดแล้วก็ซื้อกลับมาก็จริง แต่การที่มัน spike แรงๆหลายๆครั้งเนี่ย มันสะท้อนความประหม่าของตลาดนะครับว่ามันพร้อมจะสั่นคลอนได้ทุกเมื่อนะครับ
ใช่
เอ่อ แล้วล่าสุดก็มีเรื่องอย่าง DeepSeek เนี่ย ยังไม่ได้รวมในนี้นะ แต่ผมว่าก็ ก็ spike ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็ให้ระมัดระวังเหมือนกันสำหรับหุ้น เอ่อ อเมริกานะครับ
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราดูได้นะครับว่าเรา เราดูว่าตลาดเนี้ยตอนนี้คือกลัวหรือไม่กลัว แล้วก็ช่วงนี้มัน volatile มากๆ ก็อันนี้ก็เป็นตัววัดได้ตัวหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ในเชิงของ valuation ย้อนหลัง พี อี สิบ ปีเนี่ย ถ้าเทียบตลาดใหญ่ๆนะครับ อันนี้มาหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นลาตินอเมริกา อ่าเกาหลีกับไทยนะครับ
อืม
เอ่อ ส่วนกรอบด้านล่างเนี่ยจะเป็นพวกหุ้นที่เกี่ยวกับ เอ ไอ เยอะนะครับ อย่าง Japan นะครับ เล่นธีม เอ ไอ ขึ้นมา อ่า ยู เอส นะฮะ ภาพนี้บอกอะไร คือถ้าเป็นสีแดงเนี่ย อันนี้ทำเป็น C score นะครับ เอ่อ ไม่ได้ดูเป็น พี อี แบบ เป็นเท่าๆ แต่ว่ามันสะท้อนได้พอมองแบบเปรียบเทียบนะครับ
อืม
คือสหรัฐเนี่ยแพงที่สุดในตลาดหุ้นทั่วโลก เพราะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ
อืม
C score นี่ลบ หนึ่งจุดเจ็ด ในขณะที่คนที่ถูกที่สุดเนี่ยจะเป็นลาตินอเมริกานะครับ เกาหลีใต้นะฮะ เมื่อกี้ก็เห็นงบ Samsung ไม่ค่อยดีก็เลยแย่ๆไปด้วยนะฮะ
อืม
คือเกาหลีใต้พอดีสัดส่วน Samsung กับ เอส เค Hynix มันเป็น portion ใหญ่มากใน Index นะครับ
อืม
แล้วไทยเราเป็นอันดับสาม
ใช่
แต่ C score นี่ก็คือแทบจะเท่ากับอันดับหนึ่งอันดับสองเลย คือก็อยู่ในโซนที่ค่อนข้างถูกนะครับผมในเชิงของ พี อี
อือฮึ
ก็ให้ให้ระมัดระวังแล้วกันในเชิงของ valuation เนี่ย คนที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ถ้า correction เมื่อไหร่เนี่ย มันจะลงได้แรงนะครับเพราะเทรดแพงมานานครับ
อืม ใช่
ทีนี้ถามว่าหุ้นสหรัฐแพง อันแรกผมให้ทำความรู้จัก ACWIX ละ อีกอันนึงมี action อะไรบ้างเนี่ย ผมว่าที่น่าสนใจคือ switch จาก ยู เอส Tech ไป China Tech นะครับ
อืม
ก็ผมว่าปีนี้ผม ผมเชียร์ธีมนี้เลยนะครับ ใครที่มีอยู่แล้ว ยู เอส Tech เนี่ย ได้กำไรเยอะๆเนี่ย switch ไม่จำเป็นต้อง switch หมดก็ได้นะ คือ switch บางส่วนก็ได้เพื่อ เพื่อ เผื่อถ้าเกิดมันร่วงจริงอ่ะ พอร์ตเรามันจะสร้างอัลฟาได้นะครับ ถ้ามาดู พี อี เนี่ย เอ่อ ภาพทางด้านซ้ายนะครับ เอา พี อี ปีหน้าเนี่ย ที่ ที่ตลาดคาดเทียบกับการเติบโตเฉลี่ย สาม ปีข้างหน้านะครับ หุ้นจีนเนี่ยดูดีๆ สาม ตัวอย่างไป่ตู้ เทนเซ็น บาบาเนี่ย ไม่มีตัวไหน พี อี เกิน ยี่สิบ เท่าเลย และอยู่ด้านซ้ายหมด ในขณะที่ growth เนี่ยก็ยังโตได้ เอ่อ แบบ เอ่อ สองหลักอยู่นะครับผม
อืม
ส่วนใหญ่ หุ้นสหรัฐจริงๆ growth ดีกว่า อันนี้ยอมรับ แต่ พี อี ก็แพงค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะ
ใช่
NVIDIA นี่คือหลุดกรอบไปเลย ก็คือ
เกือบสาม เท่า
ใช่ครับ พี อี ค่อนข้างสูงนะครับ คือคือเทรด พี อี เฉลี่ย สาม เท่าของ
อืม
ของ พี อี เฉลี่ยจีน แล้วก็ถ้ามาดู Price to book เนี่ย ค่อนข้างน่ากลัว แต่แต่โอเคแหละ พวกหุ้น tech เนี่ยบางทีเอ่อตัวสินทรัพย์มันไม่ได้เป็นมันเป็น light asset อะนะก็เลยสินทรัพย์ไม่เยอะแต่ทำทำกำไรได้เยอะอะไรแบบนี้
อืม
ก็ก็เลยอาจจะเห็น P Price to book เนี่ยสูงเวอร์ไปบ้าง แต่ถ้าดูของจีนเองเนี่ย ผมว่ามันก็ยังต่ำมากๆอยู่ดีดูอย่างเอ่อคือหุ้นจีนนี่อยู่ขวาสุดหมดเลยก็คือถูกที่สุดนะครับในขณะที่ตัวที่แพงที่สุดเนี่ยเป็นตัว
อืม
Apple นะครับ Price to book หกสิบสอง เท่า เอ่อก็คือง่ายๆ เราให้ value เนี่ยบนสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมใช่
โอเคแหละมันอาจจะใส่เข้าไปใน balance sheet ไม่ได้เนี่ยแต่ไอ้พวกสินทรัพย์ไม่มีตัวตนก็คือสินทรัพย์ไม่มีตัวตน <laughs> คือถ้ามันพับไปเมื่อไหร่ก็คือจบเลยมันไม่ใช่ว่าแบบเจ๊งแล้วมีโรงไฟฟ้าขาย liquidate ให้ผู้ถือหุ้นได้
อา
เพราะฉะนั้นเราจ่ายเกินไปเท่าไหร่ก็อาจจะต้องดูด้วยนะครับ NVIDIA ก็ สี่สิบสี่ เท่านะครับ
ไปตู้อย่างเงี้ยไม่ถึงหนึ่งเลย
ไม่ถึง หนึ่ง ใช่ครับ ดู gap ในด้านของ พี อี นิดหนึ่งนะครับ ดูกราฟซ้ายสุดก่อนก็คือตัวของ พี อี gap มันกว้างมาก ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ พี อี เฉลี่ยของ Magnificent Seven เนี่ยมัน สามสิบสี่ เท่ากว่าๆ
อืม
พี อี เฉลี่ยของ tech ยักษ์ของจีนเนี่ยเมื่อกี้ ก็รวมๆกันแค่ประมาณสัก สิบสอง เท่า ก็คือ สาม เท่าเลยนะแพงกว่ากัน สาม เท่า แต่ earning growth ไม่ได้สูงกว่า สาม เท่านะ
อืมใช่
คือ gap มันกว้างแต่ earning growth มันไม่ได้ขนาดนั้นแล้วนะครับเอ่อก็อาจจะผ่านช่วง growth แรงๆไปแล้วสำหรับพวกหุ้น tech อเมริกานะครับอาจจะต้องมีการชะลอบ้าง ช่วงนี้ก็ต้องลงทุนเยอะใช่ไหมฮะก็เอ่ออันนี้ก็จะเป็นตัวกดดัน growth นิดนึงระยะสั้นๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พอเทียบเป็น พี อี จี ก็คือเอาระดับความแพงเทียบกับ growth เนี่ย
อืม
หุ้นจีนจะน่าสนใจกว่านะครับคือ พี อี จี ของหุ้นสหรัฐเนี่ยตอนนี้เกือบ สอง เท่า ซึ่งค่านี้ต่ำหนึ่งดีที่สุด แล้วถ้ามากยิ่งมากกว่าหนึ่งยิ่งไม่ดีนะครับแปลว่าจ่ายแพงเทียบจ่ายแพงเกินไปเทียบกับ
อืม
growth นะฮะของจีนเนี่ยแค่ประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เท่าเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าปีนี้น่าจะสวิชไปหุ้น tech จีนนะครับอย่างบาบาเทนเซ็นไปตู้นะครับแต่ผมจะชอบตัวบาบากับเทนเซ็นมากที่สุดนะครับไปตู้กราฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็
อืม
เอ่อบาบาเทนเซ็นเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีสวิชจาก ยู เอส Tech มา China Tech ครับ
แล้วก็เหมือนบาบาเขาก็เพิ่งประกาศตัว เอ ไอ ของเขาด้วย
เกวนเกวน
Qwen สองจุดห้า
สองจุดห้าครับ
ใช่ไหมคืออย่างนี้คือตัว DeepSeek เนี่ยมันอาจจะเรียกว่าตอนแรกเนี่ยตกใจกันมากไปนิดนึงว่าในลักษณะที่ว่าเหมือนจะมา replace ทุกอย่างแต่ว่าจริงๆมันไม่มันไม่ขนาดนั้นแต่อย่างน้อยมันจุดประกายที่ให้เห็นว่า จีนเขาก็ทำได้นะอันนี้คือประเด็นหลักเลยแล้วก็ต้นทุนที่มันถูกกว่าจริงๆเนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้คน เริ่มเริ่มมาวิตกเริ่มมากังวลเริ่มมาเริ่มมาดูพวกเนี้ยว่าตัวเลขจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยของอเมริกามันแพงจริงแล้วก็อนาคตมัน growth ก็จริงแต่มันก็ growth ไม่ได้ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนละนะครับแล้วก็ด้วยความที่พอมันมีถ่วงดุลจากจีนมาเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเออมันเริ่มประเทศอื่นเริ่มมี choice หรือเปล่าสองประเทศนี้เขาคงใช้ในประเทศกันเองแหละแต่ว่า ถ้าอนาคตไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีโอกาสทำให้ consumer เนี่ยมีตัวเลือกที่มากขึ้นไม่ใช่ว่าไปพึ่งกับ เอ ไอ ทางฝั่ง
อืม
ยู เอส อย่างเดียว
เอาจริงคือตอนนี้คือ เอ ไอ ยู เอส เขาเป็นผู้นำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่
growth ได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยนะสำหรับหุ้นธีม
อืม
เอ ไอ นะครับ แต่กลายเป็นว่าจีนเนี่ย ตอนเนี้ยหลายๆคนก็มองแล้วว่า เอ ไอ สู้ได้
เออ
แปลว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ growth ตอนเนี้ยอาจจะมีมี potential ที่จะไปแข่งสูสีสหรัฐนะครับ
ใช่
อันเนี้ยก็เป็นอีก upside หนึ่งด้วยในจีนนอกจากที่มันถูกอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วที่สำคัญพอมันเริ่มมีการแบบแข่งได้ปุ๊บเนี่ยแล้วยังถูกอีกต่างหากเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นตัวเลือกที่เริ่มดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าพอพอมีเรื่อง trade war ก็เชื่อว่าประเด็นนี้แหละทำให้จีนเขาเริ่มโปรโมทไอ้พวกเนี้ยออกมาให้เห็นว่าเออไม่ต้องพึ่งอเมริกาก็ก็ได้แล้วก็เลยเป็นจุดที่น่าจะเริ่มจุดประกายหุ้นฝั่งยูเอ่อ China เนี่ยน่าสนใจมากขึ้น
ครับ คือที่พูดวันนี้ไม่ได้บอกให้ all in หุ้นจีนนะแต่บอกว่าคือต้องมี
อืม
คือมันถูกเกินไปยังไงมันต้องมีในส่วนหนึ่งในพอร์ตนะครับในการจัด
อืม ครับ
portfolio นะฮะ คือไม่มีผมว่าไม่ได้ละวันนี้นะครับ
ครับ